เฮ้ยอะไร พี่ EK9 ใครครับเนี่ย
ไม่รู้
ได้ข่าวว่ารถคนมาเลเข้ามาแรงมาดูรถคนมาเลซะหน่อย ตอนออกตัวเป็นยังไงล่ะ อย่างจ้าบอะครับ
แอร์โคตรเย็น
ไปแบบเงียบๆน่ารักน่ารัก สวัสดีครับ วันนี้เรามาแอบดูรถของท่านประธานนะฮะ คือต้องบอกว่าตอนนี้ท่านประธานก็ยังไม่โพสต์นะฮะว่าได้คันนี้มาแต่ว่าถามจากสายสืบมาแล้วก็ได้ความมาหลากหลายเหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่า EK คันนี้มีอะไรกันบ้างนะ <laughs> มาเริ่มกันเลย ผมว่าคันนี้น่าจะเป็นไอ EK3 นะ น่าจะประมาณนั้นว่าแต่สีดูดีนะ สีได้เลยแหละ เหมือน EK3 ถ้าใครรู้ก็เม้นบอกกันด้วยนะจ๊ะ แม่ไฟหน้าใหม่ดีเว้ย นี่คือเบรกของใคร เบรกของใคร คุณจะมาบอกว่าไม่ใช่รถคุณภาพจากอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ นี่ผมจำสีจุกล้อคุณได้ นี่ คุณจะมาหลอกนักสืบโซเชียลอย่างผมได้ยังไง เธอโทษ เหมือนคันนี้โห ไปเอามาจากไหนเนี่ย ไปเอามาจากไหนเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว ท่านประธานนี้ เครื่องอันนี้เป็น บล็อก D D16Y8 D16Y8 ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าท่านประธานก็จะไปท่าไหนทรงไหนนะครับ จริงๆมาเนี่ยผมก็ช็อกเหมือนกันนะแบบเอ้ย โอ้รถจอดตรงนี้แล้วนี่หว่า ร้ายกาจจริง เห็นได้ข่าวว่าเมื่อวานมา ไหนขอดูภายในหน่อยสิ เฮ้ย สีดูดีนะ สีดูดีเลย เป็นเกียร์ออโต้ซะด้วยท่านประธานโหเสียระบบ เฮ้ย แต่ไมล์220ก็เท่อยู่นะจริง นี่ โหพวงมาลัย EK กำลังเก็บสีจัดทรงอยู่นะ เดี๋ยวน่าจะรอใส่เบาะน่าจะเป็นคู่นู้น Recaro SR3 โอ้ย แต่รถมันก็มีทรงอยู่นะ ครับซุ้มมาปะ อ๋อไอ้ที่นี่โดนซุ้มมา โช้ค ISR โหปีกนกหลังโคตรใหญ่เลยว่ะ EK ใหญ่จริง แต่ดุมไม่น่าจะต้องเปลี่ยนดุมเป็น5รู แหมสวยจริงๆรถท่านประธานเนี่ย เปิดหลังได้ไหม เปิดไงอะ ไม่เคยมี EK ด้วย เปิดไงวะ อ๋อ เฟี้ยวจัด เดี๋ยวเราดูตอนต่อไปดีกว่า พูดตามความจริง อันนี้มันแค่เวอร์ชั่นแรกของ รถท่านประธานนิกนะฮะ
เนี่ย รถใครไม่รู้แล้วเราขึ้นไปขับได้ยังไง
ให้ยืมไงเขาฝากขับ
อ๋อเขาฝากขับเหรอ
ให้ยืมกลับบ้าน
ขอยืมโอ้ยเดี๋ยวนี้เขายืมกันได้เลยเหรอ
เขาไม่มีรถเปลี่ยนมาแล้วให้ซ่อมกลับบ้าน
อ๋อ
โอ้รถเขาคันนู้นนู่น
ออกเต็มเปล่าออกเต็มเปล่าคันนี้
น้ำมันหมด
ไหน
20นะ20โอเค
โอ้โหจะถึงปั๊มไหมวะเนี่ย
ถึงแน่เลี้ยวซ้ายก็
เดี๋ยวก็ลองบอกว่าเมียขับรถไม่รออีกอ่ะ
ไม่รอจริงแล้วพี่ใครดูว่าใครรอไม่รอ
ไอ้คันนี้มันเครื่องดีมันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก
ก็เปลี่ยน MT แล้วไหมอ่ะ
เฮ้ยโอ้สับเกียร์ไวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้แป๊บตอนแรกเห็นออโต้เลยเฮ้ยทำไมผมรู้ว่าตอนแรกเป็นออโต้อะเฮ้ยทำไมผมรู้
เราแม่งรู้เยอะว่ะ
เออ
ไอเป็ดนี่ชอบส่องอ่ะ เป็ดนี่ไม่ชอบส่องเว้ยไปเจอกัน
เจอกันนี่ รถใครก็ไม่รู้อะเนาะเนาะ
ลุยเจวันเราเยอะ
เอ้ย สมใจอยากเขาสักทีนะครับ กับท่านประธาน อันน่า อันน่า โอ้โห
เสียงก็เสียงนะพี่
โอ้ยไม่น่ามีอะไรหรอกเสียงดีอ่ะ แฮ
เฮ้ยพี่
นี่เขามา กันสองคัน นี้พี่พอชขับนะครับ รอดูคันนี้ออกตัวดีกว่าว่าจะขนาดไหนกันเชียว แบบขนาดไหนกันเชียวครับเนี่ยอยากรู้แล้ว โอ้โหตึงเปรี้ย โอ้โหเงียบเลยวะ
แอร์โคตรเย็น
ไปแบบเงียบๆน่ารักน่ารัก